สวัสดีครับผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับถ้าเรื่องกุญแจหายครับจะเคลมได้ไหมครับต้องทำยังไงครับในส่วนของกุญแจหายนะครับสามารถเคลมได้เฉพาะประกันประเภทหนึ่งเท่านั้นครับและการเคลมจะต้องเป็นในส่วนของการ ลักทรัพย์ชิงทรัพย์หรือว่าเกิดอุบัติเหตุจน ตัวกุญแจไม่สามารถใช้ได้ครับและถ้าเกิดว่า ในกรณีที่กุญแจหายครับแบบนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าเรา ทราบดีว่าหายในบ้านแบบนี้ฮะก็ไม่จำเป็นต้องแจ้งความครับผม แล้วถ้าเกิดว่ากรณีที่เกิดเหตุแบบนี้ฮะถ้ามีกุญแจสำรองอะครับก็นำรถของเราครับไปติดต่อที่ศูนย์ที่อู่ครับแล้วก็ทำ ขึ้นมาใหม่ครับแต่ถ้ากรณีที่กุญแจหายครับก็เราก็ต้องติดตามฮะจากช่างฮะที่มีเป็นมืออาชีพครับเพื่อให้เขาทำกุญแจขึ้นมาใหม่ครับไม่แนะนำให้งัดรถนะครับหรือว่าการทุบกระจกอันนี้จะเป็นกรณีที่ทำให้รถเกิดบาดแผลเสียหายมากกว่าเดิมครับอย่างไรก็ฝากติดตามนะครับ Facebook Mahaheng ครับเขียนคำถามเข้ามาได้นะครับโดยพิมพ์ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษครับแล้วก็ตามด้วยประกันภัยเป็นภาษาไทยขอบคุณครับ